สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชมนะคะ Toyota FORTUNER นะคะ คันนี้สวยมากเลยอะสวยจริง สวยมากๆเลยค่ะ ติดตั้งตัวแร็คหลังคานะคะ ทรง RR04 สีดำหน้ากว้างอยู่ที่ 1 เมตร ความยาวของตัวถาดอยู่ที่1เมตร50 cm นะคะ เห็นไหมคะ แล้วคันนี้นะคะ จัดครบจัดเต็มไปด้วยกระเป๋ากันน้ำอีก 1 ใบนะคะ ตะข่ายคลุมสัมภาระอีก 1 ผืนนะคะ สวยสดงดงามมากๆเลยค่ะ พร้อมเดินทางได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เห็นไหมคะของเรานะคะ ตรงรุ่นนะคะ ติดออกมาแล้วจะสวยงามมากนะคะ แร็คของเรามีให้เลือกทั้งหมด 5 แบบ 5 ทรงนะคะ ทั้ง 5 ทรงหนาและแข็งแรงเหมือนกันหมดนะคะ ติดตั้งออกมาแล้วสวยสดงดงามเหมือนกันหมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบเลยว่า ชอบดีไซน์ของแร็คหลังคาทรงไหนนะคะ อย่างคันนี้นะคะ ติดตั้งตัวแร็คหลังคาทรง RR04 สีดำนะคะคานขวางทรง RB03 สีดำนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถของคุณลูกค้านะคะ ทางเรานะคะได้ทำยางปิดร่องคางด้านล่างและร่องคางด้านบนให้เรียบร้อยทั้งสองเส้นเลยเห็นไหมคะ สวยงามค่ะแนบเนียนไปกับตัวรถเลยนะคะ หนาและแข็งแรงมากๆนะคะ ติดออกมาแล้วสวยสดงดงามดั่งภาพที่คุณลูกค้าเห็นเลยเห็นไหมคะ ให้ชมกันหลาย ๆ มุมนะคะ ไม่มีการตัดต่อใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ อยากให้เห็นของจริงชัด ๆ นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ SCR นะคะ หรือจะสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศนะคะ ระบุกับทางตัวแทนว่าขอเป็นสินค้า SCR แท้ครบชุดนะคะ คุณลูกค้าจะได้สวยๆ แบบนี้ไปเลยนะคะ เพราะทางเราจะมีสเปคสำหรับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อโดยตรงนะคะ แต่ละรุ่นนะคะ แต่ละยี่ห้อก็จะใช้อุปกรณ์การติดตั้งไซส์ที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าตรงรุ่นจะต้องตรงตั้งแต่ขาจับคานขวางและตัวถาดนะคะ สวยงามมากๆค่ะ คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถสั่งไปติดตั้งเองได้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ สวยงามค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ